สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำอีกเช่นเคยในเวลาเดียวกันนี้นะคะวันนี้ตรงกับวันสำคัญทางพุทธศาสนาค่ะนั่นก็คือในส่วนของวันอาสาฬหบูชาเชื่อว่าวันนี้พี่น้องประชาชนหลายท่านคงจะได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมบุญตามวัดสำคัญสำคัญต่างๆหรือว่าวัดใกล้บ้านทั่วประเทศนะคะแน่นอนนะคะความสำคัญของวันนี้ก็คือตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดเป็นวันที่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงพระปฐมเทศนาแก่องค์ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าหรือที่เราเรียกกันว่านะคะธรรมจักรกัปปวัฒนสูตรนั่นเองค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ให้มีการกำเนิดครบสามไม่ว่าจะเป็นพระพุทธพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์นะคะความสำคัญของวันนี้ถือว่ามีความสำคัญต่อชาวพุทธอย่างเราเป็นอย่างมากและแน่นอนหน่วยงานสำคัญสำคัญที่เรารับผิดชอบในเรื่องราวของการกระตุ้นเพื่อที่ให้ชาวพุทธของเรานั้นได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมสำคัญสำคัญทางศาสนาก็คือในส่วนของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะก็ได้มีการจัดกิจกรรมอย่างยิ่งใหญ่ที่บริเวณพุทธมณฑลด้วยความน่าสนใจของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้รวมไปถึงความน่าสนใจของการจัดกิจจัดกิจกรรมในวัดต่างๆนั้นนี่นะคะจะมีโอกาสได้เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนได้เข้าร่วมงานกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับทางด้านของคุณนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกันนะคะส่วนช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยถึงวันสำคัญของศาสนาพุทธของเราก็คือในส่วนของวันอาสาฬหบูชาถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่จะเป็นการเริ่มต้นของการทำความดีสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนด้วยนะคะขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในคืนนี้ค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักงานนะคะพุทธศาสนาแห่งชาติค่ะคุณนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ
ครับ
ถือว่าเป็นวันพระใหญ่อีกหนึ่งวันเหมือนกันนะคะก่อนอื่นคงจะต้องให้ทางด้านของท่านผอ.ค่ะได้เน้นย้ำถึงความสำคัญในวันอาสาฬหบูชาว่าทำไมชาวพุทธอย่างเราๆเนี่ยถึงต้องให้ความสำคัญกับวันนี้คะ
วันอาสาฬหบูชาเนี่ย เราถือว่าเป็นวันที่ องค์พระรัตนตรัยครบนะครับคือเป็นวันของพระสงฆ์เนื่องจาก
ค่ะ
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงปฐมเทศนาแล้วก็ทำให้ ท่าน ปัญญาโกณฑัญญะเกิดความเลื่อมใสและก็บรรลุธรรมถึงปวารณาตัวที่ขอบวชในพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นการเริ่มต้นของพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนานะครับ
ค่ะ
เเมื่อเมื่อเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเรามีครบแล้วก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยทางคณะสงฆ์ แล้วก็ทางรัฐบาลไทยเองก็ได้เห็นว่า ความสำคัญของวันที่เป็นที่ระลึกเกี่ยวกับพระคุณของ หรือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความสำคัญในทางพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย นอกเหนือจากการปฏิบัติบูชานะฮะสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือความมุ่งหมาย <coughs> ที่จะมีการส่งเสริมให้ความรู้
ค่ะ
ทางด้านพระพุทธศาสนาเนี่ยให้กับประชาชนและก็เยาวชน
อืม
เพื่อได้เรียนรู้นะฮะและเข้าใจและก็นำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์กับตนเองได้อย่างถูกต้อง
ค่ะ
และก็สามารถที่จะ ขยายผลออกไป กว้างขวางแล้วก็ให้เกิดความมั่นคง
ค่ะ
คือไม่ใช่เพียงเป็นการจัดกิจกรรมแล้วก็จบ
อื
นะครับ
ม
ประเด็นสำคัญก็คืออยู่ตรงที่ว่าให้คนเห็นถึงความสำคัญของที่มาที่ไปของ วันที่เกี่ยวข้องกับทางพระพุทธศาสนาแต่ว่าทำอย่างไรที่จะถ่ายทอดในเรื่องของการให้ความรู้ ทีนี้ เนื่องจากเทศกาลวันอาสาฬหบูชานี่จะเกี่ยวพันกับวันเข้าพรรษา
ค่ะ
กิจกรรมก็จะมีความต่อเนื่องกันคือการร่วมกันนะฮะในสมัยก่อนหรือแม้กระทั่งปัจจุบันก็ยังมีการเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยได้มาร่วมกันหล่อเทียนพรรษา
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการนำเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนไปถวายตามวัดต่างๆก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมงานพระพุทธศาสนาและก็เป็นการอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมประเพณีด้วย
ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมบุญที่จริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าชาวพุทธเนี่ยนะคะก็ได้ยึดถือปฏิบัติกันมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานแล้วยิ่งในช่วงเวลานี้ก็ต้องยอมรับว่าหลายภาคส่วนเองก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของวันสำคัญทางศาสนาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยก็เลยทำให้มีการจัดกิจกรรมเข้ามาอย่างต่อเนื่องในหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะล่าสุดเองในส่วนของทางคณะสงฆ์ค่ะได้มีการกำหนดให้มีกิจกรรมบุญอย่างเช่นการทำกิจกรรมทางด้านใดบ้างคะท่าน
ครับ ครับ เอ่อก็ก็ขอเรียนอย่างนี้ฮะว่าประเด็นหลักๆก็คือนอกเหนือจากการปฏิบัติบูชา
ค่ะ
นะครับก็คือการเน้นการให้ความรู้
อืม
เกี่ยวกับการนำหลักธรรมมาใช้ ในการปฏิบัติให้ถูกต้อง
ค่ะ
ซึ่งก็จะขยายผลออกมาในในรูปแบบของการจัดกิจกรรมว่านอกเหนือจากการ ตักบาตรการเวียนเทียนแล้วเนี่ยการจัดนิทรรศการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับความสำคัญของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเช่นวันมาฆบูชาหรือวันวิสาขบูชามีความหมายอย่างไร
ค่ะ อืมค่ะ
มีที่มาที่ไปอย่างไรหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่ ควรเรียนรู้เข้าใจและนำมาใช้ปฏิบัติ
ค่ะ
นะฮะอย่างวันอาสาฬหบูชาเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทรงแสดงปฐมเทศนา
ค่ะ
ซึ่งเราก็ได้หลักธรรมที่สำคัญที่สุดคืออริยสัจสี่
ค่ะ
นะครับที่เป็นหลักที่ นำมาใช้ได้ตลอด
อืมนะคะซึ่งถ้าจะพูดถึงนะคะในช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะกับสถานการณ์นะคะหรือว่าความเป็นไปของประเทศเนี่ยนะคะท่านมองว่าการที่เราได้ร่วมมาร่วมมือกันจัดกิจกรรมบุญแบบนี้น่าจะมาช่วยส่งเสริมความปรองดองในชาติได้อย่างไรรวมไปถึงจะเป็นการคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างไรคะ
เนี่ยครับ ต้องเรียนว่าหลักธรรมของทุกๆศาสนานะครับสอนให้ทุกคนเป็นคนดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามองว่าถ้าทุกคนเนี่ยหันหน้าเข้าหา วัดหรือหาศาสนสถานของตัวเอง เพื่อศึกษาเรียนรู้หลักธรรมในศาสนาของของของตนนะครับ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่จะได้ก็คือการ มีความมีสติ นะครับเมื่อมีสติก็จะมีความคิดหรือมีปัญญาที่จะรู้จักแยกแยะ
อืม
ว่าปัญหาความขัดแย้งเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าถ้าคนที่มีความคิดเห็นต่างแล้วจะต้องเป็นศัตรูกัน
อืมค่ะ
นะฮะก็ให้รู้จักปล่อยวางในเรื่องเหล่านี้ แต่ว่ารู้จักการให้อภัย
ค่ะ
รู้จักการเสียสละนะครับ คือไม่คิดว่าตัวเองเสียเปรียบหรือเอ่อต้องเอาคืนอะไรอย่างนี้นะครับ
อืมค่ะ
หรือว่าเลิกจากการที่จะคิดที่ทำร้ายมุ่งร้ายต่อกันเพื่อแก้เพียงความชนะ
ค่ะ
นะครับ และสุดท้ายก็คือเมื่อทุกคนเนี่ยมีหลักธรรมมีคุณธรรมจริยธรรมในตัวแล้ว ก็ย่อมที่จะคิดถึงความสุขหรือประโยชน์ของส่วนรวม ก็คือการร่วมกันที่จะทำอะไรให้สังคมของตัวเองเนี่ยมีความมั่นคงอยู่รอดต่อไป
ค่ะ ค่ะอย่างที่ฉันเองได้มีโอกาสนะคะเดินทางไปร่วมกิจกรรมบุญที่ทางพุทธมณฑลได้จัดขึ้นนะคะก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างมากๆแล้วก็มีประชาชนให้ความสนใจอย่างเช่นการหล่อเทียนพรรษาแล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมบุญอื่นๆอีกสังเกตเห็นพี่น้องประชาชนเนี่ยเวลาเขาร่วมทำบุญเนี่ยนะคะก็จะ
ครับ
เหมือนจากที่คนไปเยอะๆเนี่ยนะคะเราก็มองว่าอาจจะเกิดความวุ่นวายแต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีความวุ่นวายเลยทุกคนก็เข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะคะ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าจะบ่งบอกถึงความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมร่วมกันอะไรก็ตามแต่นะคะ
คือคือคือต้องเรียนว่าถ้าคนเนี่ยมีความพร้อมนะฮะ
ค่ะ
ที่จะ ใช้หลักธรรมเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการกำหนดการดำรงชีวิตเนี่ยทุกคนก็จะมีระเบียบแล้วก็มีวินัยของตัวเอง
อืมค่ะ
นะฮะ โดยปริยายทันทีนะครับรู้จักการให้คิวกันรู้จักการ
ค่ะ
ผ่อนปรนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะก็ก็จะเป็นภาพที่ดูแล้วก็มีความอบอุ่นนะคะ
ครับ ครับผม
ต่อแถวแล้วก็เข้าคิวกันเพื่อที่จะร่วมกันทำกิจกรรมบุญโดยที่ไม่มีใครแซงหน้ากันเลยนี่นะคะแล้วก็อาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ก็ไม่ได้มีปัญหา
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะคะก็ถือว่าเป็นภาพที่ดูแล้วก็สบายตาแล้วก็สบายใจนะคะจริงๆแล้วในส่วนของการจัดงานที่พุทธมณฑลของเราจัดกันทั้งหมดกี่วันคะท่าน
ครับ ครับ เอ่อเราจัดตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงสิบสองกรกฎาคมนะครับ
ค่ะ
วันที่เจ็ดก็เป็นเอ่อเจ็ด ก็เป็นการเริ่มของการ ลงทะเบียนของคณะสงฆ์ที่มาปฏิบัติธรรม
ค่ะ
เราจะมีการปฏิบัติธรรมเนี่ยจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมของสามกลุ่มคือคณะสงฆ์ประชาชนและก็เด็กนักเรียนนะครับ
อืม
วันที่เจ็ดก็จะมีการลงทะเบียนของคณะสงฆ์วันที่แปดก็เป็นของกลุ่มโรงเรียน
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ประชาชนวันที่เก้าก็เป็นวันสำคัญคือเมื่อวานเนี่ยก็ได้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ค่ะ
นะครับ ทีนี้พรุ่งนี้ก็เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งนะครับคือถือว่าเป็นวันอาสาฬหบูชา
ค่ะ ค่ะ
ที่จะมีพิธีที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติบูชาโดยตรงคือเช้าก็มีการตักบาตร
อืมนะคะ
แล้วก็ตอนบ่ายก็มีการเวียนเทียนโดยมีท่านองคมนตรีซึ่งเป็นผู้แทนพระองค์
ค่ะ
นะฮะ แต่ว่าในระหว่างตั้งแต่เจ็ดถึงวันที่สิบเอ็ด
ค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมที่ผมเรียนว่าเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อเสริมความรู้เนี่ยได้แก่การจัดนิทรรศการให้ความรู้ทางพระพุทธศาสนา
อืม ค่ะ
มีการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะให้กับเด็กนักเรียนนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งให้นักเรียนเองเนี่ยได้มีส่วนร่วมคือการแสดง บทความหรือข้อคิดเห็น ที่ตัวเองมีประสบการณ์ทางด้านพระพุทธศาสนา นอกเหนือจากนั้นก็มีการบรรยายธรรมนะปาฐกถาธรรมมีการแสดงพระธรรมเทศนา
อืมค่ะ โอ้โหนะ
นะครับก็ก็มีหลากหลายนะครับ
กิจกรรมหลากหลายมากๆ สมแล้วที่เราก็ให้การขนานนามว่าพุทธมณฑลนี่นะคะ เป็นศูนย์กลางแห่งพุทธศาสนาโลกเลย ซึ่งถือว่าสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยมาก แล้วกิจกรรมของเราก็มีหลากหลาย แน่นขนาดกันในหลายวันที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะคะท่าน
เอ่อก็ก็ต้องเรียนว่าพุทธมณฑลนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเท่านั้นนะฮะที่ที่เป็นที่จัดกิจกรรมจริงๆในภูมิภาคเนี่ยก็มีการ
ค่ะ
ประสานกันโดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกับทางคณะสงฆ์ในจังหวัดเนี่ยก็มีการจัดกิจกรรมทุกวัดนะครับทั่วประเทศในส่วนของกรุงเทพมหานครนอกจากพุทธมณฑลแล้วเนี่ยวัดทุกวัดก็มีการจัดกิจกรรมของของแต่ละวัดเช่นกัน
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะการจัดกิจกรรมก็จะมีความคล้ายคลึงกันไป
ครับผม ครับผม
นะคะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือทุกวัดที่ได้มีการจัดกิจกรรม เราเองก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนไปร่วมกิจกรรมบุญ แล้วก็ได้หลักธรรมอะไรก็ได้สักข้อหนึ่งได้กลับมาหรือหลายๆข้อได้ก็ยิ่งดีใช่ไหมคะท่าน
ก็จริงๆแล้วตอนนี้นโยบายของคณะสงฆ์ที่คิดว่าหลักธรรมที่เป็นพื้นฐานที่ง่ายที่สุดนะครับ
ค่ะ
ที่ทุกท่านอาจจะได้ได้เรียนหรือว่ารับทราบมาตั้งแต่ตอนเด็กๆก็คือเรื่องของศีลห้านะครับ
อืม ค่ะ
และคิดว่าเป็นหลักธรรมขั้นพื้นฐานที่น่าจะ ง่ายที่สุดแล้วก็นำมาใช้ปฏิบัติได้ง่าย
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อมีข้อห้ามแล้วก็ก็ก็จะต้องมีข้อที่ควรปฏิบัติ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็เป็นสิบอย่างที่ควรจะ จดจำแล้วก็นำมาใช้ก็สามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนที่มีความดีพอพอที่จะเป็น คนที่มีคุณภาพของสังคมได้ครับผม
หรือว่าเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์
ครับผม
พื้นฐานของความเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ก็คือการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมก็คือศีลห้า
ครับผม
ศีลห้าข้อนี้ต้องจำให้แม่นแล้วก็ต้องปฏิบัติด้วย
ครับ
นะคะ ซึ่งถือว่าในช่วงเวลาดีๆแบบนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่อยากจะมีโอกาสทำความดีในวันสำคัญ อานิสงส์สำหรับการทำบุญค่ะ ท่านผู้อำนวยการคะ
ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะมองวันสำคัญทางศาสนาเนี่ยเป็นวันเริ่มต้นแต่อาจจะเป็นเป็นเป็น
ค่ะ
แนวคิดอย่างนั้นก็ได้แต่อยากจะเรียนว่าการทำความดีเนี่ยควรจะทำทุกวัน
ค่ะ
นะครับไม่ควรที่จะเลือกวันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่า สิ่งสิ่งที่เรียกว่าเป็นความดีเนี่ยมีมากมาย
ค่ะ
ทุกคนอาจจะเริ่มต้นจากหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ขยายผลเป็นสองเป็นสาม นอกเหนือจากตัวเองแล้วก็จะต้องเป็นคนรอบข้างหรือสังคมต่อไปนะครับครับ
นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับท่านนพรัตน์กันต่อสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.